อ่ะน้องลองด้วยสิลูก อัญญาอัญญาร้องสิ เอ้า อาย ไม่มีเพลงไง
The wheels on the bus go round and round all through the town. ชอบค่ะ
Turn around.
Turn round, turn round.
If you happy
นี่ turn around, turn around. อัญญา อัญญาพ่อยิงแล้วนะ อัญญาพ่อยิงแล้วนะ ปิ้วปิ้วอ้าวไม่ใช่อย่างที่นัดกันไว้เลยลูก
ทำสิ
ไอ้บ้า ปิ้วปิ้ว
อ่ะน้องลองด้วยสิลูก อัญญาอัญญาร้องสิ เอ้า อาย ไม่มีเพลงไง
Baby Shark กันเร็ว Baby Shark ตึ๊ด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 หมีร้องเร็ว
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark
เป็นไง
Daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark อัญญาช่วยมีร้องด้วยสิ
ไอ้บาช่วยด้วยอ่ะไอ้บา
มีบามี
มามี่มามี่ ชัก
Baby อะไรช่วยมามี
อ่ะ ไอ้บามาชักชักหน่อยชักร้องไง
ไอ้วาต้องเพลงนี้
ไอ้บ้า
The wheel on the bus
Go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
If you happy and you know
Clap your hand.
If you happy and you know clap your hand.
เขินค่ะ หนูเขินค่ะ
If you happy
หนูไม่ชอบค่ะ
Turn around.
Turn round, turn round.
If you happy
นี่ turn around, turn around. If you happy and you know and you really want
to show if you happy and you know
Turn around.
Turn around.
ไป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 
ไปไหนคะ ตัวตึบมาก อาวาอาวาสวยไหมอาวาสวยไหม สวยไหมคะไหนมองมองแบบนี้อย่างนี้สิไอวาจ๋าไหนมองแบบนี้แรงๆสิมองแรง
มองแรงทำไงลูก ไอ้บา นี่พ่อมองนี้
ไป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 
ไปไหนคะ ไปแล้ว
Too long, too long. It's too long. Too big, too big, too big, too much, too much. How,
ไอ้แค่คนสวย
อันนี้เขาอ้อนนะเหมือนเขาป่วยอยู่นะ
But you can stay in your home. Give me one. Yes, you can have it. No, no, they can come in.
หนูป่วยอะ ค่ะ
But you can come in just if you want. Here.
ออยส่งให้ทั้งลิงก์
ไหนไหนไหน
เร็วเร็ว
อัญญา
อัญญาอยู่ไหนเนี่ย
อัญญา อัญญาปิ้วปิ้ว
นี่เกียงไงเขาเนี่ย
อัญญา อัญญา ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว นิ่งเชียว อัญญา
อัญญา
อัญญา อัญญาพ่อยิงแล้วนะ อัญญาพ่อยิงแล้วนะ ปิ้วปิ้ว อ่ะไม่ใช่อย่างที่นัดกันไว้เลยลูก
ไอวาไอวาทำสิ
ไอ้บ้าปิ้วปิ้ว
<laughs> โอ้สลบลงมาโดนยาสลบแล้วค่ะ
อัญญามานี่ลูก อัญญาอัญญาอัญญาเร็วเร็ว
อัญญา
ปิ้ว
อัญญา พิธีพิธีปิ้วปิ้ว ไม่มีใครเล่นกับพ่อมันเลย
ต้องไปที่นี้
ปูปิ้ง
เนาะลุมๆนะ
ปูปิ้ง
หมูปิ้ง อัญญาอัญญาอัญญาพี่มายิงนะปิ้ว ไม่ใช่แล้ว
บิมอุ้ม
โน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 
เอาไปเก็บเลยลูก
เอาไปเก็บก่อนค่ะ
เอาตุ๊กตาไปเก็บก่อนครับ
เดี๋ยวขึ้นบนแล้วเร็ว
ไปเร็วไปกินเน้นเปล่า กินยังกินเน้นยัง
กินแล้วบอกพ่อแก้มยาบอกกินแล้วค่ะ